เรื่องนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวง หรือเทียบเท่าครั้งที่ 1/2567 นะคะบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยแหละที่มาพูดคุยกันในเรื่องนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะคะมีการดำเนินการตามที่แถลงต่อรัฐสภาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยยังไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีเพิ่มรายได้ประชาชนเพิ่มรายได้ประเทศนะคะรวมไปถึงการลดหนี้ครัวเรือน
ค่ะ
บริหารจัดการเรื่องหนี้นอกระบบต่างๆของภาคประชาชนด้วยรวมไปถึงปรับปรุงค่ะระบบและบุคลากรข้าราชการนะคะตลอดจนเรื่องสวัสดิการของข้าราชการนอกจากนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะได้หารือเรื่องสวัสดิการของบ้านพักพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ในรูปแบบเดียวกันกับบ้านพักตำรวจชั้นผู้น้อยบ้านพักทหารนะคะซึ่งต้องดูแลและให้ความสำคัญเพื่อป้องกันการขาดแคลนบุคลากรจริงๆเคยเห็นคลิปหนึ่งนะคะที่ก็หลายคลิปอ่ะคุณจารุพันธ์
เกี่ยวกับบ้านพักไหม
เกี่ยวกับบ้านพักของแพทย์ของพยาบาล
ในพื้นที่ต่างจังหวัด
ใช่
เป็นยังไง
อุ้ย นะแล้วก็บ้านพักครู
อันเนี้ยบ้านพักครูอะได้เห็น
แล้ว ใช่อันบ้านพักตำรวจนี่เราเข้าใจกันเห็นกันแฟลตตำรวจทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าสภาพดีนะคะ
อ่าเขาอาจจะ ค่ะ
แล้วก็บ้านพักทหารเนี่ยถือว่าดีเลยแหละนะคุณผู้ฟังแต่ว่าบ้านพักแพทย์บ้านพักพยาบาลเนี่ยนะคะ
ก็อาจ
ลองไปเสิร์ชภาพดูได้นะใน TikTok ใน
อืม
Facebook มีนะคะเพราะฉะนั้นก็อ่ะนี่แหละเขาก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกันนอกจากนี้ท่านนายกนะคะก็บอกว่าได้มีการพูดคุยเพิ่มเติม
ค่ะ
เพิ่มบุคลากรในประเทศค่ะของสำนักงานส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะคะอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียนะซึ่งก็เปิดประเทศและมีศักยภาพสูงมากๆนะคะในด้านการทำงานการค้ารวมไปถึงอยากส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่กระทรวงทั้ง BOI กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ไปทำหน้าที่เพราะจะได้มีส่วนช่วยขยายการค้าได้ต่อไปค่ะ
ค่ะ